โอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกะเทยไม่เคยขาดทุนคุณพี่ เอาวันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้เลยจ้า Way of the Qilin นะมานินมังกรมานินมันใจอีกแล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะวันนี้มันจะเป็นยังไงไหนดูซิหมานไม่หมานได้ไม่ได้ยังไงมากับทุน สามพัน ไปเลย bet สี่ร้อยจุกๆนะกระเทยมันชอบใจแลกใจอยู่แล้วนะกดไปเองไปก่อนไม่กล้าเทอร์โบนะเดี๋ยวหายอ่ะอ่ะอ้าวเริ่มมาก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้จ้าค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมเลยนะคะ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี เนาะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูกันบ่อยๆเลยเออนะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลยคุณพี่ดูซิว่าวันนี้อ้าววายมาจ้ามีไหมไม่เข้านะโอ้โหทุนมาแค่ สามพัน นะวันนี้นะแต่ว่า bet สี่ร้อยไปเลยนะเล่นได้ไม่ถึงสิบครั้งด้วยซ้ำนะจ๊ะแต่ใจเรามันสู้ไงเออเฮ้ยน่าสิบมาต่ออะไรมาต่อไหมเอช่องแรกอ้าวมีวายขอหน่อยอ้าวยังไงล่ะยังไงล่ะอีกอ้าววายอีกอ้าวเจมาได้แล้วนะเห็นไหมล่ะเออโอ้โหโอ้โหอะตามองไม่หมดนะได้มา สามพัน อีกนะต่อชีวิตนะเกือบเกือบแล้วไปอีกจ้าไปอีกเลยเออโอ้โหโอ้โหนะโอ๊ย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 คันหูโอ๊ยโอ๊ยขอโทษนะคะคันหูจริงโอเคโอ้โหอุตส่าห์มีวายไม่ต่อให้เลยจ้ะพี่ช่วงนี้เขาบอกกิเลน scatter ลงเยอะนะลงบ่อยนะเขาบอกนะเออเขาบอกว่าลงนี่ปัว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 นะลงทีๆเลยนะแต่ทำไมไม่ลงสักทีนะลงหน่อยเฮ้อะเออลงให้หน่อยให้ได้แบบเขา free game หน่อยอ้าวคิวอ้าวไม่ไหวถุงเงินไปเลยลูกนี่แน่เคหล่นไหมอีกอ้าวมีวายว่ะเอออะไรหล่นอีกสิบเออได้มาอีก สองพันสามร้อย นะเบสสี่ร้อยนี่ก็ถ้าใจเรามันได้อะพี่เออเออถ้าใจเรามันได้อะใจเรามันสู้อะสู้ก่อนนี่แน่นี่แน่สู้ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอันนี้ด้วยนะเออต้องอะไรอะต้องแบบใช้สติในการสู้นิดนึงนะอย่าเพิ่งแบบเอะอะสู้แบบเอ๊ะจะปะจะไม่ได้นะเออเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโหมาทั้งสามตัวขนาดนี้หล่นให้หน่อยเฮ้อเออไปได้อีกสิบครั้งแล้วทุกคนอ้าวพันเก้าเลยเอาอีกนี่ อีกพันสามเลยเอาอีกอืม ลด อีกนี่ นี่แน่นี่แน่เอาอีก โอ้โห มาอีกห้าพันเจ็ดสี่สิบ ลด bet หน่อยไหม เดี๋ยวมันดูดนะ ยังไงดีอะ ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองเลยอะไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ลดหน่อย ขอลดนะขอลดขอลดนะ รอบสุดท้ายละขอลดขอลดนะ เฉียวอะเฉียวมันดูดกลับอ่ะเนี่ยเริ่มดูดละเริ่มดูดละ เริ่มดูดละเริ่มละ ยังไง เสี่ยงไปก่อน อีกนิดนึง อุ๊ย อุ๊ยอ้าวเริ่มแล้วจ้า เริ่มไม่มานะเริ่มไม่มานะ เอาพี่ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้โหโอ้โห ดูดกลับไม่ไหวเลย อ้าวมาอีกไหม โอ้โห เคลงมาหน่อยเค อ้าวทั้งเคทั้งวายเลยทีเนี้ยอ่ะไปแล้วจ้ะไปเลยจ้ะไปอีกลงอีก ลงอีกลงอีกลงอีกเอช่องแรกเลย อ้าวยังไง สิบช่องสามได้ไหมโอ้ นะ ยังไงดี ยังไงดี ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ อ่ะลดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวดูดไปแบบเมื่อกี้เดี๋ยวไม่คุ้มอ่ะไปสามสิบครั้งไปเลยค่ะแล้วก็กดเทอร์โบไปเลยนะเออ ลุ้นกันมามากพอละ ลุ้นกันมามากพอละใจจะวาย อ้าวอ้าวสิบนี่ทำไมได้อย่างนี้เหรียญเฮ้ย โห โห เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เหลือแปดพันแปดแปดเจ็ดแปดหกเอาเอาหน่อยเอากับเขาหน่อยจ้า เฮ้ยอ้าววายมาสิบไหลต่อได้แล้วนะหนูเออ ยังไงอีกอ้าว คิวหน่อยอ้าวมีวายไหลต่อดีทีเนี้ย อ้า ยังไง โอ้ เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดจ้ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด จ่ามาจะทิ้งจาให้หน่อยแล้วจำอ้ามีวายน้องผัก ชอบกินผักอ่ะอะไรอีกทีเนี้ย ถุงเงินหล่นหน่อยแล้วอ้าววายต่อดีครับ วายต่อเอ้า scatter เว้ย โยเอ้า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  เฮ้ยลงหนักจริง scatter หกตัวแม่ ลงหนักไม่ไหว ลงหนักมาก โอ้โห scatter หกตัวลงมาไงคะลงมาไงเอ่ยลงมาไงก่อนสิบเอ็ดครั้งกับคูณสามเลยจ้า วู้เลิศ เลิศ จริง อ่ะ ฟรีสิบเอ็ดครั้งกับคูณสาม อ่ะฟรีสิบสองครั้ง ได้บ้างปะเนี่ย ได้บ้างไหมอ่ะได้แล้วหนึ่ง อ่ะได้แล้วสอง ยังไงอีก ยังไงอีก ไม่ได้หรออ๋อ ได้แล้วสองนะ ได้แล้วสองนะ อ่ะได้แล้วสามคูณเจ็ด อีกนี่คูณสิบอ่ะคูณอีกไหม คูณอีกหรือเปล่าคูณอีกหรือเปล่าจ้าพี่ยังไงเนี่ย ฮะ อ้าวบวกอีกหนึ่ง สิบสองฟรี สิบสองแล้วค่ะเนาะอ่ะผักผักมา เจทั้งสองตัวเลยได้ไหม อ้าวอีกเอาคูณสิบโอ้ เซ็ง อ่ะมาอีกมามามา มามา โอ้โหอีกสี่ครั้งคุณได้สามพันเด้อ อ่ะได้มาอีกหนึ่งฟรีสิบสามรอบแล้วเนี่ย อ่ะยังไง ยังไง เอาเอา เอาคูณสิบเก้า เจหล่นหน่อยเจเจหล่นหน่อยจ้าเอา เอาเอา สิบเอา เอายังไง อ่ะสิบอีกโอ้ โอ้ โอ้เอาเอา ยอดไม่เยอะแต่ได้คูณเพิ่มก็โอเคแล้วละจ้าอ่ะคูณยี่สิบแปดเด้อขออีกหน่อยนะขออีกหน่อยนะ ขออีกหน่อยขออีกหน่อยโอ้โหหล่นให้ตั้งหกตัวขนาดนี้พี่ก็ให้หนูเหอะ อ่ะ อ่าจบที่คูณยี่สิบแปดนะสิริรวมสำหรับฟรีเกมสิบสี่รอบได้อยู่ที่ ห้าพัน สิบบาทโอเคพอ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  อ่าละค่ะเรามาสรุปเกมกันเลยเนาะคุณพี่เนาะวันนี้ก็มากับทุน สามพัน บาทนะกำไรก็อยู่ที่นี่เลย หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะอ่ะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการเข้าถึงกลุ่มลัคกี้ยอดทำยังไงทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมไหนอีกก็รอติดตามกันได้เลยวันนี้ไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบายจ้ามัว